ขอเสียง FC แสนดีหน่อยเร็ว
เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หายกันเป็นนานเลยนะครับ คือผมเป็นไข้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยหายครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับ วันนี้ หลายคนอาจจะถามว่าผมจะมาสอนสร้างอะไรนะครับ สอนสร้าง ที่ผลิตฟองน้ำนะครับ ของที่ต้องเตรียมก็มี นี่นะครับสปา NPC นะครับ น้ำแล้วก็บล็อกฟองน้ำนะครับ นี่ครับบล็อกฟองน้ำก็เอามาจาก นี่นะครับ ครับวิธีทำก็ ให้คุณ วางฟองน้ำแบบนี้เลยนะครับ วางตามเลยนะครับวางตามเลยนะครับ แล้วแต่จะเอาสูงเท่าไหร่ครับ แล้วก็ เอาน้ำนะครับใส่ไปประมาณ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอทำสูงขึ้นอีกนะครับ นี่นะครับ สูง ใส่น้ำแล้วก็ให้บล็อกฟองน้ำสูงขึ้นมา2บล็อกนะครับ แล้วก็เอาไข่ชาวบ้านลงไปครับ ยิ่งใส่เยอะ ยิ่งไอ้นี่นะครับเดี๋ยวผมขอใส่แบบนี้แล้วกันนะครับ ยิ่งใส่เยอะฟองน้ำก็จะยิ่งมีเยอะนะครับ ผมขอใส่เยอะๆเลยนะครับ ใส่เยอะนะครับ แต่ว่าเพื่อความไม่ดีผมแนะนำให้ใส่น้อยๆพอนะครับ นี่ครับมันก็จะได้ฟองน้ำมาอย่างนี้นะครับ แต่มันจะไม่ลงข้างล่างนะครับถ้าเราใส่น้ำน้อยมันก็จะ ลงมาข้างล่างนะครับ ก็ คุณก็อาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะเอาเป็นทำเป็น แบบว่าโรงงานหรือจะทำให้ ประดับตกแต่งก็ได้นะครับ ก็ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ ผมอยากบอกว่าผมรับโปรโมทเซิร์ฟ รับโปรโมทเซิร์ฟรับโปรโมท map แล้วก็รับโปรโมทช่องนะครับฟรีครับฟรีผมไม่เอาอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ